สวัสดีค่ะ มาพบกับกระซิบบอกเล่านะคะ รถสวยๆ มีให้ชมอีกแล้วนะคะทุกท่านสำหรับคันนี้เป็น Toyota Vigo Cab Prerunner รถยนต์ปี 07 เกียร์ธรรมดาเชื้อเพลิงดีเซลคอมมอนเรลนะคะ 3,000 cc ค่ะ คันนี้นะคะเป็นตัวสูงนะคะ ปี 07 แท้เลยค่ะทุกท่าน รถสวยๆนะคะ ราคาเงินสดอยู่ที่ 168,000 บาทเท่านั้นค่ะ ราคาเบาๆนะคะ น่าใช้งานมากๆเลยค่ะทุกท่าน ราคาดีรถทรงสวยคุ้มค่าแก่การซื้อนะคะ เครื่องเกียร์ดีค่ะ สีสันสวยภายในสวยพร้อมใช้เลยนะคะสำหรับรถยนต์คันนี้นะคะ ดูรอบๆคันกันก่อนนะคะ ทุกท่านเป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดานะคะ เครื่องยนต์ 3,000 cc ดีเซลค่ะ คอมมอนเรล อัตราการเร่งดีวิ่งดีนะคะ ทุกท่านเหยียบพุ่งๆเลยค่ะ ภายในก็สวยสะอาดนะคะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้า พวงมาลัยเป็น power แอร์เย็นเพลงเพราะนะคะ เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดา เบาะหนังสวยๆค่ะ ดูแลง่ายด้วยนะคะ สนใจท่านสามารถติดต่อผู้ขายตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ นัดไปดูรถไปทดลองขับก่อนได้ค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่านเองนะคะ ก็ขอแนะนำให้เดินทางไปทดลองขับด้วยตนเองเท่านั้นนะคะสำหรับในวันนี้ลาไปก่อนไว้พบกับแอดมินได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ